มืดอีกแล้วอุ้ยมันมีคนมาถึงแล้วเหรอหรือว่า bot วะบางทีก็เป็น bot เนี่ย bot อยู่ข้างบนเนี่ยนี่มันคนวะเนี่ยอุ้ย เฮ้ย คนพี่บอสลงไปยิงคนได้หน่อยช่วยด้วยครับลูกค้ามีคนจะยิงไรเดอร์
อาจารย์เอก
โอ้โหแล้วแกปวดพอดี ไปครับวัดใจเลย เอาเฮ้ย
Ma'am.
เอาเพื่อนเขาอยู่ข้างนอกเหรอ
Bop.
นั่นไงผมว่าแล้ว ได้โชว์แล้วนะทุกคนนี่ S12 คนจนเป็นไงบอกแล้วว่าต้องได้ใช้ ใบมีดเหมันมาแล้วนะครับทุกคน skin ใหม่ต้อนรับฤดูหนาวจากทาง Arena Breakout นะครับ เดี๋ยวรอให้มันจบก่อนรู้สึกว่าเสียงมันจะดังไปนิดนึงอีเวนต์ใหม่แล้วก็ skin ใหม่นะครับก็สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดใบมีดเหมันนะครับอุ้ยรู้สึกว่าจะมี3แพ็คกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนละกัน นะครับนี่มีถุงมือมีนี่ไงเป็นเหล็กเจาะน้ำแข็งผมไปเรียกมีดเฉยเลยอุ้ยเท่ว่ะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกคล้ายๆกับเคียวฮาโลวีนใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่าเท่นะ เนี่ยมันมีการควงแบบเหมือนดาบ อันนี้ฟันท่าฟัน stat ของเคียวดูยังไงผมไม่รู้เหมือนกันนะตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราก็มีถุงมือนะครับซึ่งถุงมือผมก็ไม่ได้นะ แต่ของที่ออกยากที่สุดก็คือถุงมือนั่นเองแล้วก็มีปืน S12K น่าจะเป็นไซก้าซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้โอ้โหสีแดงแบบนี้มาเลยเหรอโอเคก็จะมีทั้งหมด3แพ็กเกจเลยครับมียุทธภัณฑ์ฤดูหนาวซึ่งจะเป็นปืน RPK หรือเปล่า RPK แล้วก็ AN94 เป็น2ปืนที่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเงินเหลือเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันแล้วก็มียุทธภัณฑ์อาหารซึ่งน่าจะเป็นกล่องสุ่มไอเนี่ย snowman ที่เป็นที่ใส่ในปืนใช่ปะเป็นของแต่งปืนนะครับเป็นเหมือนพวงกุญแจแล้วก็มีหมวก ส่วนไอเทมอื่นก็จะเป็น for นะครับ bundle แล้วก็ M4 bundle level 4ไหนๆเราก็จะเติมทั้งทีแล้วก็ต้องเติมให้คุ้มเติมให้สุดเติมให้ปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำ Richman Shop นั่นเองนะครับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับ Richman Shop No 1 เรื่องการเติมเกมนะครับเติมคุ้มเติมถูกเติมไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะครับผมสามารถไปใช้บริการได้ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout หรือว่าเกมดังๆอื่นๆที่สำคัญเลยมีผ่อน 0% นาน 10 เดือนด้วยและยังมีโปรโมชั่นพิเศษทุกครั้งที่เราเติมเนี่ยเราก็จะได้รับ Richman Coin เพื่อมาใช้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับใครที่สะดวกทางไหนนะครับก็เลือกเติมทางนั้นไม่ว่าจะเป็นทาง LINE @richmanshop นะครับมีตัวแอดนำหน้าหรือว่าจะเติมทางเว็บไซต์แบบผมก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ richmanshop.com นะครับเดี๋ยวไปลองเติมให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับทุกคนซึ่งอันนี้ผมเข้าในทางเว็บเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์นะครับจริงๆเราเข้าในเว็บเบราว์เซอร์ในมือถือก็ได้เช่นกันนะครับหน้าตาไม่ได้ต่างกันนะคือมันมีหลายเกมมากๆนะครับก็ไปเลือกดูกันได้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับก็กดเข้าไปที่มุมซ้ายตรงนี้นะครับในมือถือก็น่าจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็เลือกล็อกอินได้3ช่องทางไม่ว่าจะเป็นล็อกอินผ่าน LINE Facebook แล้วก็ บัญชี Google นะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินผ่านหน้าบัญชี Google แล้วกัน เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วมันเป็นเมลของ Google เนาะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับ ผมก็จะล็อกอินแล้วก็เลือกอีเมลที่เราใช้นะครับ อ่ะ ผมก็จะเลือกเมลลอง โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้ามาตรงหน้าเติมเกมเลือกเกมที่เราต้องการเติมนะครับ เมื่อก่อนผมก็จะเคยเติม PUBG MOBILE นะครับ แต่ว่านานละ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเติม Arena Breakout ให้ทุกคนดูก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมมันจะใช้แค่เลข UID เท่านั้นนะครับ ก็คือเราก็กรอกเลข UID เข้าไปนะครับ อ่ะ นี่เป็นเลข UID ของผมนะ แล้วก็เลือกโอนเงินหรือว่าวิธีการชำระเงินทางที่เราสะดวก ผมก็จะเลือกเป็นโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ หรือจะเติมผ่าน True Money ก็ได้นะครับ ผ่อนบัตรเครดิตก็ได้ หรือก็อย่าลืมพิมพ์เลข UID ให้ถูกนะครับ เช็คให้ดีนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเติมจริง ๆ ให้ทุกคนดูนะครับ 2,785 บาทได้ 3,800 point นะครับ แน่นอนว่าได้รับ coin บอกตรงนี้เลยนะ ว่าเราจะได้รับ 27 coin Richman Shop เอามาลดในครั้งต่อไปนั่นเอง โอเค ผมตกลงละ เดี๋ยวเราดำเนินการเลยแล้วกันนะครับ เติมเงินให้ทุกคนดูปึ้ง ก็จะเข้าไปที่หน้านี่ เดี๋ยวเราจะลองเติมให้ดูนะครับทุกคน เราก็รอระบบเติมนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นในหน้าประวัติของเราให้ด้วย ซึ่งวิธีดูก็ตรงนี้เลยนะครับ ประวัติการซื้อ นี่มันก็จะขึ้นมาเห็นไหม เติมเกม Arena Breakout Package 6,820 บาวนี่ แล้วก็จะมีเกม UID ที่เราใช้เติมวันที่สั่งซื้อนะครับ ยอดชำระแล้วก็รอชำระเงิน ซึ่งเมื่อกี้ผมโอนไปแล้ว ก็รอไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวก็เข้านะ เพราะว่าผมเคยเติม PUBG มันก็ไม่นานอ่ะ ไม่กี่นาทีเหมือนกัน 2-3 นาทีก็เข้าละ โอเคครับทุกคนก็เติมเงินเข้ามาแล้วนะครับ 6,000 อันนี้มันขึ้น 6,900 เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะ อันนี้คือมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดูเลยดีกว่า ว่าจะได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยผมจะเน้นไปที่เคียวก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เคียวพูดผิด เน้นไปที่ใบมีด นี่ใบมีดเหมัน จริง ๆ มันเขียนว่าเหล็กเจาะน้ำแข็ง ก็คือชื่อถูกต้องอ่ะ มันคือเหล็กเจาะน้ำแข็งนะ ผมจะเน้นไปที่ไอเทมชิ้นนี้ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้มันสามารถใส่ได้กับทุกเซต มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น skin ปืน คือถ้าอย่าง skin ปืนอ่ะ อย่าง RPK ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้มาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้กี่ครั้ง แต่ว่าพวกไอเทมประเภทระยะประชิดอาวุธระยะประชิดแบบนี้เราใส่ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดกระต่ายนำโชคเคียวที่ผมเคยมี แล้วก็รวมถึงอันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า แต่ถ้าเดี๋ยวถ้าเงินในเกมเหลือเดี๋ยวเราจะไปเปิดให้มันหมดทุกกล่องให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่า ครั้งแรกก็ 20 step เดิมเลยนะครับ ทุกคนก็คือเปิดไปเรื่อยๆ และเพิ่ม step ไปเรื่อยๆ เปิดเป็นแบบ step นั่นแหละ ของที่ออกไปแล้วก็จะไม่ออกซ้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใช้ 20 ไม่ใช่นี่หว่า 20 point ในเกม 200 point 20 แต้มอีเวนต์ก็คือ 200 point นะ ผมก็จะลองดู ถ้าโชคดีออกเร็วก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องออกแบบนี้ไงผมว่าแล้ว ซื้อหวยก็ต้องออกอย่างนี้แหละ เคส 15 วัน เอ้าไม่ใช่ว่ะ โอ้โหแต่ก็ไม่ต่างกัน เป็นเขาเรียกอะไรนะทุกคนมันเป็น tattoo นะครับ เป็นสเปรย์เป็นสเปรย์ อันต่อไป ออกมาได้แล้วโห680 เกลือปะเนี่ย คือถ้าล้างตู้นี่ต้องเติมเพิ่มนะ แต่ผมก็อยาก เฮ้ย skin ไซก้า เดี๋ยวนะ skin ไซก้านี่มันกี่เปอร์เซ็นต์วะผมก็ลืมดูเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมา 1,200 อย่าบอกว่าล้างตู้นะ ว่าแล้วว่าเคสต้องมาโอ้แต่เคส15 วันก็ดีบวกไปคือผมก็เติมอยู่แล้วล่ะไอ้กล่องเซฟ6ช่องอ่ะ15 วันคือผมมีอยู่แล้วมันก็ทบไปเรื่อยๆนะครับเวลาเรากดใช้แล้วผมเนี่ยดวงไม่ดี ผมว่าระเบิดออกมาเถอะระเบิดไม่ต้องลีลาเห็นปะ <laughs> มันไม่ใช่ระเบิด skin ระเบิดนะทุกคนมันเป็นไอ้ที่แขวนอ่ะมันเป็นที่แขวนนะเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะตั้งไว้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้งานอยู่แล้วผมก็ต้องไปเติมเพิ่มนะครับทุกคนนี่ผมมีRichman Coin นะครับ27 point แล้วนะครับก็คือเอามาเป็นส่วนลดเดี๋ยวผมจะลองเติมให้ทุกคนดูว่ามันเป็นส่วนลดยังไงก็ใช้ Richman Coin ให้ทุกคนได้ดูนี่ ตรงนี้เห็นไหมทุกคนพอมาถึงหน้าตรงนี้ใช่ป่ะเรายืนยันปุ๊บปุ๊บ นี่ตรงนี้เราก็กดใช้ Richman Coin เห็นไหมครับลดไป27 บาทก็คือแต้ม point ละ1เห็นไหมลด27 บาทเลยนะคือเท่ากับว่ายิ่งเติมเยอะก็ยิ่งได้ coin กลับมาเยอะแล้วก็ใช้ coin เนี่ยลด แพ็กเกจต่อไปที่เราเติมประมาณนี้นะครับครั้งสุดท้ายเนี้ยก็คือแน่นอนครับว่าเปอร์เซ็นต์ออกอ่ะมันอยู่ที่ถุงมือไก่นี่แหละแต่ว่าถุงมืออ่ะเปอร์เซ็นต์มันน้อยที่สุดซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันควรจะได้เหล็กเจาะน้ำแข็งเลยนะ มาดูกันคือถ้าเกิดได้เหล็กเจาะน้ำแข็งแปลว่าเราล้างตู้เลยนะเพียงแต่ว่าผมไม่เอาถุงมืออยู่แล้ว ก็นั่นแหละครับได้มาแล้ว <laughs> นี่มันล็อกชัดๆเลยปะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย สวมใส่เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลืมฟอร์เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะเดี๋ยวลองไปเล่นที่ดูไหมแต่ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมยังไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ค่อยชอบปืนฟอร์เท่าไหร่เก็บไว้อันนี้ซื้อ มีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรซื้อละเงินหมดละ <laughs> พอละดูดิทุกคน <laughs> 1,500,000 โคเอนคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบเงินหมดก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่เป็นสายเปย์นะแต่ว่าเงินผมมันไม่หมดหรอกผมเมื่อกี้ผมไปกดรับจากร้านค้าพูดผิดรับจากไอเทมที่ขายในคลังก็ได้มาเกือบ1 ล้านกว่าแล้วเพราะฉะนั้นเงินเราไม่หมดแล้วเนี่ยเหลือ 7M แถมคลังผมเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะครับน่าจะเหลือ 20M อ่ะ ก็อันนี้เอาแบบเซ็ตประหยัดเลยไม่เอากรอบไปด้วยอันนี้มาลองให้ดูนะครับว่า skin เหล็กเจาะน้ำแข็งเป็นยังไงแล้วก็ไซก้าที่เราถืออยู่ S12K เนี่ยผมไม่ได้แต่งเต็มนะจริงๆถ้าแต่งเต็ม skin magazine กลมอะ magazine ใหญ่มันก็จะแดงด้วยนะแล้วก็จะมีท้ายสีแดงนะครับรวมถึงลำกล้องแต่ว่าอันนี้ผมเอาแค่ประหยัดประหยัด 5,000 พอไหนมาดูซิ มันจะเป็นยังไง อุ้ยมีเสียงดังฟึบได้ยินไหมทุกคนเห็นปะ โคตรเท่คล้ายๆเคียวอ่ะคล้ายๆเคียวแต่ว่ามันเล็กกว่ามันไม่ใช่มันเล็กกว่ามันแบบด้ามจับมันสั้นดีเนี่ยแล้วมันมีเสียงด้วย เนี่ยเท่ตรงที่มันชี้หน้าเนี่ย เท่ปะอันนี้เผื่อเราโชคดีเราอาจจะเจอแบบ คนที่มาส่ง Grab Food Rider อะไรเงี้ยอุ้ย เฮ้ยทำไมบอทยิงแรงจังวะ บอสเกิดปะเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคน บอทยิงแรงอย่างนี้มีสิทธิ์บอสเกิดนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับบอสเกิดแล้วผมเอาเซตคนจนมา อุ้ย มือขวาบอสอ้าว แม็กกซีน5นัด ชิบหายแล้วเอาแล้วลืมเอาผ่าตัดมาไอเวนเอ้ย <laughs> อุ้ย คือไม่ได้กามาสู้บอสไงเอาไซก้ามาสู้บอสมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ทำไมยิงหัวมันไม่ตายมันไม่ได้ใส่หมวกโอ้โหคือมันต้องยิงขาจริงๆว่ะ ผมใช้ลูกไทที่ยิงเป็นลูกกระจายนะครับเขาเรียกลูกอะไรวะลืมละ บอสไปไหนวะ ไม่รู้ว่าบอสไปไหนครับเปิด save ฟรีก่อน แล้วแขนหักคือไม่ได้ผ่าตัดมาอีกโอ้ลืม มันอาจจะค้นนานนิดนึงนะครับมือหักและยิงไม่แม่นด้วยทีนี้โอ้โหเกลือ มันไม่ใช่ปิดกั้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังนะครับ เอาแค่ว่าเราได้เปิด save ฟรีพอละ ผมต้องการฆ่าบอสว่ะตอนนี้อุ้ยไฟ คือถ้าเราฆ่าบอสได้เราเอาเกาะ5กับ RPK กลับไปนี่ก็รวยแล้วนะ ก็ได้เกือบแสนใครมันมาเหยียบระเบิดอะไรวะเนี่ย เนี่ยบอสมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าอ่ะทุกคน ผมหาไม่เจอว่ะอุ้ย ไอ้นี่ก็ใช้ไซก้าเหมือนเรา กระสุนจะหมดแล้วด้วยโอ้ย ยิงขา แรงอยู่นะคือยิงขา2นัดก็คือแตกอ่ะพอๆกับ DBS แหละครับ หมายถึงพอๆกับ IDP อ่ะ โอ้โห หายาก่อนเลยพอแล้วทุกคนเดี๋ยวขอฟาร์มยาแป๊บครับหาผ่าตัดก่อน ไม่มีว่ะเต็นท์สนามก็ไม่มี แล้วมันมีคนโยนระเบิดกันข้างนอกเต็มเลยอ่ะโอ้ผมต้องยิงอ่ะ แล้วมืดจัดเฮ้ย เฮ้ยบอสตายบอสตาย <laughs> ทุกคนบอสตาย แล้วผมก็จะตายเหมือนกันโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเก็บก่อนได้ไหม ไอ้บอทเวนเป็นของคุณนะ น็อกอีกบอทยังแค่น็อกอีก ใครจะมาชุบยิงหน้าก็ไม่เข้า มีคนวิ่งมาวะ อันนี้บอทหรือเปล่าวะน่าจะบอทนะครับ มันมีแต่บอทอะคนยิงกันข้างนอกเต็มเลย เนี่ยอุ๊ยอุ๊ยคนเริ่มมีแล้ว เฮ้ย แป๊บนึง RPK เร็วๆด่วนๆมือหักแขนหักขาหักครับมันเลยแบบเก็บช้านิดนึงนะ หลีกโอเคได้ก่อ5หลีกออกได้แล้วครับโอ้โหอยาก มีคนมา <laughs> ปาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งแก๊ปเลยนะครับอันนี้ก็จัดเต็มกันนิดนึงคือไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เราไม่คาดคิดว่ามันจะเจอบอสไงทุกคนบอกไว้ก่อนเรายังคงคอนเซ็ปต์คนจนมาดูกันว่าเราจะได้ยิงคนไหมใกล้ๆเลยโอเคเดี๋ยวไปส่งผมเอาถังน้ำมันกับยาสีฟันมาส่งนะครับอันนี้คือส่งพร้อมกัน2อะไรนะไหนๆก็จะส่งทั้งที เอาทีเดียวให้คุ้มไปเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเที่ยวทำไมมันมืดจังมืดอีกแล้วอุ้ยมันมีคนมาถึงแล้วเหรอหรือว่าบอทวะบางทีก็เป็นบอทเนี่ยบอทอยู่ข้างบนไปเนี่ยนี่มันคนไปเนี่ยอุ้ย เฮ้ย คนพี่บอสลงไปยิงคนได้หน่อยช่วยด้วยครับลูกค้ามีคนจะยิงไรเดอร์โอ้ย <laughs> ผมทำงานสุจริตปิดประตูทำไมต้องยิงไรเดอร์ด้วย ผมมีลูกมีเมียต้องเลี้ยงมีแมวด้วยแล้วทำไมต้องมาทำกันอย่างนี้เอาเอ้ยเอาแล้วมันวิ่งเข้ามาในห้องทำไมไม่ไปยิงคนไอ้บ้า <laughs> จะได้ส่งของไหมวะวันนี้ เอาไงดีทุกคน เสียงเหมือนยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยครับ เฮ้ย มีเสียงข้างล่างแต่มันมีคนอยู่ในห้องอ่ะ เขารู้ป่าวว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
อาจารย์เอก
เฮ้ยเดี๋ยว มองไม่เห็นเลยทุกคน คาน เอาปิดประตู <laughs> เพื่อนเขาอยู่ในห้อง ได้ เอาทำไมประตูเปิดเดี๋ยวเมื่อกี้มันประตูปิดอะไรวะ เนี่ยยังมีเสียงเปิดประตูข้างบนอยู่เลยอะ โอ้โหข้างนอกโยนระเบิดใส่กันยับยับเลยครับ เนี่ยผมว่าเพื่อนเขาไปส่งของชั้นบนทุกคน หรือเปล่าไม่รู้นะ มาละมาละ มีคนยิงข้างนอกด้วย มาดีได้ ผมว่าเขารู้นะเพื่อนเขาต้องบอกแหละ แล้วมันมีตี้ใหม่มาว่ะ ไม่ทุกคนว่าเขารู้ปะ <laughs> เขานิ่งไปแล้วอะ เราต้องติ่มนะ เนี่ยได้ยินเสียงไหมเอื้อเอื้ออยู่เนี่ยเห็นไหมทุกคนเพื่อนเขาชุบแน่เลยครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอาแล้วอะ โอ้โหแล้วแกปวดพอดี ไปครับวัดใจเลย เอาเฮ้ย
Bam.
เอาเพื่อนเขาอยู่ข้างนอกเหรอ
Bop.
นั่นไงผมว่าแล้ว ได้โชว์แล้วนะทุกคนนี่ S12 คนจนเป็นไงบอกแล้วว่าต้องได้ใช้ ทำไมมีคนมาอะไรอีกเนี่ย คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ส่งของเลยทุกคนอุ้ย มีคนมาอีกแล้ว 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 ไอ้พวกนี้มันไรเดอร์ตัวเปล่าใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงครับกระเป๋าเราอยู่ไหนวะ ผมทิ้งกระเป๋าไว้ข้างนอก อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค โอ้ย จะตายแล้วเนี่ยคือไม่มีโอกาสได้ผ่าตัดอะเนี่ยมันมีคนมาอีกแล้วเห็นไหม ไปครับส่งของก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอนานลูกค้าบอกทำไมมีแต่เสียงปืน ฮะมันมาส่งของหรือมันมาทำสงคราม มาแล้วครับพี่น้ำมัน2 แกลลอน เนี่ยมีคนอยู่ข้างล่างด้วยนะ อ้าวเฮ้ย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 แป๊บนึงเฮ้ย นี่ครับวางไว้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บของแล้วเราไปเลยครับผมไม่ประทานนะเพราะว่าผมต้องไปส่งยาสีฟันต่อ อุ้ยคนนี้มัน SKS นี่มัน bundle ไหมเนี่ย SKS bundle ปะ โอ้กระสุนม่วงไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วนะพี่ เอื้อขาหัก กระโดดแค่นี้ขาหักมันเป็นไปได้ไงวะไม่อยู่แล้วครับมัวแต่ควงเดี๋ยวโดนยิงร่วงก่อน มันมีเสียงอะไรเดินวะ หุ้ย ตัวแฝงปะเนี่ย โอ้โหตัวแฝงครับทุกคนไอ้บ้ามาดักเฉยเลย ไปแล้ว ผมต้องไปส่งยาสีฟันให้ลูกค้าเอาทำไมส่งไม่ได้ เดี๋ยว อ๋ออุ้ยเดี๋ยวคือให้มันส่งยาสีฟันข้างห้องน้ำเหรอ นี่ใครมันสั่งอะไรเนี่ยลูกค้าพี่จะมาสั่งยาสีฟัน12อันให้วางไว้ตรงข้างห้องน้ำเนี่ยนะผมว่าเราจะออกไปเลยดีไหมทุกคนคือเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ถือว่าแค่มารีวิวของเฉยๆนะครับ skin เฉยๆนะ เสียงอะไรวะไม่น่าจะมีไปลงท่อไปเลย เฮ้ยมีคนย่อง ใครอะ ตัวแฝงปะเนี่ยทำไมตัวเปล่า คนป่ะ เฮ้ยมันเหมือนคนอะทุกคนไอ้ข้างบนนั้นเสียงบอทเดี๋ยวดู dog tag ก่อนนะครับเฮ้ยคนนี้มี dog tag ไอ้ข้างบนนี้แสดงว่า bot ปะเนี่ย bot ยิงกับคนเหรอเมื่อกี้มันมีเฮลิคอปเตอร์ออกอะ ทำไมมันยิงกันลั่นๆเลยอะ bot elite โอ้ไม่ยิงแล้วกันไปละ ไปแล้วจ้า ไปแล้วครับลงท่อเลยดีกว่า
อาจารย์เอก
เฮ้ย ใครอะกระเป๋าแดงๆกระเป๋าสีแดงๆ ไอ้ bot elite เนี่ยทำเราเกือบตายคือผมไปโฟกัสไอ้ bot เมื่อกี้ไง ก็เลยไม่เห็นคนใส่กระเป๋าแดงนะครับวิ่งมาจะเอ๋เลยอุ้ย กระเป๋าใหญ่ด้วยแต่ว่ามันเป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าเขียวบอสนะเพียงแต่ว่ามันเป็นสีแดงน่าจะเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับให้มันเข้ากับอีเวนต์นะ ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อนเฮ้ยคนนี้เขาเก็บ dog tag มา4อันเลยเหรอ นี่มันตัวตึงปะเนี่ย มันเก็บ dog tag มาเยอะมากครับ คือคนเยอะมากนี่ผมยิงไปกี่คนแล้วไม่รู้อะไอคนนี้อีกอะ มันกี่คนแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ map นี้คือคนเยอะมากผมว่าตัวแฝงแล้ววะ มันหยุดด้วยครับ มันหยุดย่องด้วยทุกคน ชิบหายละ ชิบหายละ MP5 มันได้ยินเสียงผมค้นกระเป๋าแน่เลยอะ
No, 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 no.
เกือบตายไอเวนเอ้ยตัวแฝงตัวแฝงลูกซองดีนะไม่เสียให้ตัวแฝงนะครับไป ผมเก็บเท่าที่จะเก็บได้นะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนไม่น่าจะมีอะไรละไปน่าจะพอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวมันจะมีตัวแฝงอีก ผมก็ไม่อยากจะไปอะไรมากไงอย่านะครับผมไปแล้ว พอละแค่มารีวิว skin ทำไมมันต้องเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> ไม่ได้อยากจะมายิงกับใครนะ แค่มารีวิวของเฉยๆโอเคได้อยู่ครับ 98,000 ได้ค่ากระสุนอยู่ เมื่อกี้เรายิงไป 6 คนนะครับ แล้วก็ตัวแฝง 2 คนนะครับทุกคน ก็ถือว่าคนค่อนข้างเยอะนะ โอเคครับทุกคนก่อนที่จะจากกันไปเกือบลืมกิจกรรมจากทาง Listman Shop นะครับลุ้นรับรางวัล 335 บราวฟรี 5 รางวัลนะครับ เพียง #ListmanShop ตามด้วยเลข UID ตัวละครในเกม Arena Breakout ของคุณนะครับ ในคอมเมนต์คลิปผมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะครับ หรือว่าใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวผมจะสุ่มจับ 5 รางวัลนะครับ รางวัลละ 335 บาว แล้วก็คนที่ได้รางวัลเนี่ย เดี๋ยวผมจะประกาศใน Community YouTube แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ใบมีดเหมันนะครับ หรือว่าเหล็กเจาะน้ำแข็งนั่นแหละ <laughs> เรียกอะไรดีให้มันเท่ๆมันคือเหล็กเจาะหิมะ หรือเหล็กเจาะน้ำแข็ง เหล็กเจาะน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ skin เมื่อกี้เล่นให้ดูไปแล้วนะ จริงๆยังจัดไม่เต็มนะ เพราะว่าผมจัดเซตประหยัดไปก่อน คือจะไปจัดแม็ก 20 แล้วก็ท้ายผมว่ามันแพงไป แล้วก็จะไปจัดลำกล้องแบบแพงๆเนี่ย ผมว่ามันดูอาจจะเวอร์ไปนิดนึง ผมก็เลยจัดเป็นเซตประหยัดให้ทุกคนดูไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ปืนที่ผมเล่นประจำ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปลองเล่นก็ไปลองกันได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้เปิด skin อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin นี้ RPK นะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เปิดและเปิดได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูไม่ว่าจะเป็น AN94 หรือ skin RPK 16 ก็ตามนะครับ รวมถึงกล่องนี้ถ้าเกิดว่าเงินเหลือนะ ก็จะมาเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันจะได้อะไรที่คุ้มหรือเปล่า ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค ใบมีดเหมันนะครับ หรือว่า skin ปืน RPK หรือกล่องยุทธภัณฑ์ทหารก็แล้วแต่ อย่าลืมนะครับ Listman Shop No 1 เรื่องการเติมเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout หรือเกมอื่นๆก็มีให้บริการนะครับ อย่าลืมนะครับ 2 ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Listman Shop มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ listmanshop.com นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสปอนเซอร์ของเรา ก็เขาจะได้จ้างอีก <laughs> อย่าลืมไปเติมกันถ้าใครคิดจะเติมอยู่แล้วนะ การพอละขายของอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับกับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม